สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่หอนิยายเสียงจีนอันดับหนึ่ง ที่นี่คือโลกของนิยายเสียงจีน ที่จะพาท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวสุดเข้มข้น ปิดตาแล้วเปิดใจ พร้อมหรือยังที่จะร่วมเดินทางไปในดินแดนแห่งถ้อยคำ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
บทที่ 4 นักเลงในหน่วยงาน เช้าวันรุ่งขึ้น แสงอรุณรำไรสาดส่องเข้ามาในบ้าน คุณย่าซูตื่นขึ้นมาทำอาหารเช้าตามปกติ เห็นหลานสาวยังคงเงียบอยู่ในห้อง ก็คิดว่าเมื่อคืนเธอคงอ่านหนังสือดึกไปหน่อย ปล่อยให้นอนตื่นสาย ตอนนี้เป็นช่วงวันหยุดฤดูใบไม้ร่วง ไม่ต้องรีบร้อนตื่นไปโรงเรียน คุณย่าซูจึงไม่ได้รบกวนเธอ ปล่อยให้ซูเสี่ยวหลีได้พักผ่อนอย่างเต็มที่หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายเมื่อวาน แต่แล้วอาหารเช้าก็เย็นชืดลงแล้ว ห้องของซูเสี่ยวหลีก็ยังคงเงียบกริบ ไม่มีแต่เสียงพลิกตัว คุณย่าซูจึงเริ่มรู้สึกไม่ชอบมาพากล ความกังวลฉายชัดในแววตาเหี่ยวย่น พอเดินเข้าไปในห้อง ก็เห็นผ้าห่มพับเก็บไว้อย่างเรียบร้อยบนเตียงเหล็กขึ้นสนิม ไม่มีคนอยู่ในห้องเลยแต่แม้เงาเดียว หัวใจของคุณย่ากระตุกวูบด้วยความตกใจ ทันทีที่กำลังจะออกไปตามหา ก็เห็นร่างเล็กๆของซูเสี่ยวหลีสะพายกระสอบใบใหญ่ เดินถือกระต้าหวายกลับมาพอดีจากทางด้านหลังบ้าน ใบหน้าของเธอมีรอยเปื้อนโคลนเล็กน้อย แต่ดวงตากลับเป็นประกายสดใส ซูเสี่ยวหลีวางกระสอบลงบนดิน สัตว์ที่อยู่ในนั้นก็ดิ้นพล่าน ส่งเสียงกาบกาบเป็นพักๆ โอ๊ย เพิ่งเช้าเอง ทำไมถึงได้ตัวเปื้อนโคลนไปหมดอย่างนี้ล่ะลูก แล้วแขนก็ยังเป็นรอยขีดข่วนอีกตั้งเยอะนะ คุณย่าซูรีบปรี่เข้ามาหาด้วยความเป็นห่วง ซูเสี่ยวหลีใส่เสื้อแขนสั้นที่เปียกชื้น ที่แขนเรียวเล็กของเธอมีรอยเลียดเป็นเส้นๆขนาดไม่เท่ากัน เกิดจากคมของใบกกและเศษหินที่บาดผิวหนัง ขณะที่เธอตะลุยป่ากก คุณย่าซูรีบรับกระต้าจากแขนซูเสี่ยวหลี กระต้าหนักอึ้ง ข้างในเต็มไปด้วยไข่เป็ดป่าสดๆ วางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบเกือบเต็มกระต้า คุณย่าคะ คุณย่าทำไข่เค็มเป็นไหมคะ ซูเสี่ยวหลีมองคุณย่าด้วยแววตาเปี่ยมความหวัง ดวงตาเป็นประกายราวกับเด็กน้อยที่ได้ของเล่นชิ้นใหม่ ทำเป็นก็ทำเป็นอยู่หรอก แต่พวกเราสองคนจะกินหมดได้ยังไงตั้งเยอะแยะขนาดนี้ล่ะ พวกเรากินไม่หมดก็เอาไปขายสิคะ อาหญิงเล็กเอาเงินที่บ้านหนีไป หนูก็ต้องหาเงินค่าเล่าเรียนกลับมาบ้างมิคะ ซูเสี่ยวหลีตอบอย่างมั่นใจ น้ำเสียงหนักแน่นเกินกว่าเด็กสาวในวัยเดียวกัน อะ นี่มันจะไม่ผิดกฎด้วยยังไง จะไม่ถูกจับข้อหาค้าขายเก็งกำไรอีกใช่ไหม คุณย่าซูเคยเห็นชาวนาที่เข้าเมืองมาขายสินค้าเกษตรกรรมเมื่อ2 ปีก่อน ถูกจับไปจากกลางถนนเลย ทำให้เธอค่อนข้างลังเลกับการค้าขายเล็กๆน้อยๆ ในยุคที่กฎระเบียบยังเข้มงวด คุณย่าไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ นอกจากไข่เค็ม เราเอาเป็ดไปตุ๋นกันเถอะนะคะ คุณย่า หนูทำอาหารไม่เป็น ได้แค่ช่วยเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ซูเสี่ยวหลีชี้ไปที่กระสอบแล้วพูดขึ้นอย่างอ่อนๆ เพื่อเบี่ยงเบนความกังวลของคุณย่า คุณย่าซูถูกเบี่ยงเบนความสนใจได้สำเร็จ ใบหน้าคลายความกังวลลงเล็กน้อย เธอหิ้วกระสอบเดินไปทางลานหลังบ้านอย่างกระฉับกระเฉง ซูเสี่ยวหลีคิดมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่า น้ำในคลองส่งน้ำนี้ใช้สำหรับน้ำประปาในเมืองและการชลประทานในพื้นที่ชนบท ส่วนสัตว์น้ำข้างในนั้นไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครจับจอง คลองส่งน้ำเชื่อมต่อกับโรงผลิตน้ำประปาของอำเภอและพื้นที่เพาะปลูกของหมู่บ้าน ตอนนี้เป็นฤดูทำนา ใครๆก็ไม่มีเวลามาหาไข่เป็ดป่า เธอจึงถือโอกาสนี้ไปเก็บมา แต่การขายไข่เป็ดตรงๆก็คงไม่ได้เงินเท่าไหร่ อย่างน้อยก็ต้องมีกระบวนการแปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่า ถึงจะได้เงินเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า นี่คือหลักการตลาดที่เธอเรียนรู้มาในชีวิตก่อน ในความทรงจำของซูเสี่ยวหลี ทุกฤดูร้อนพ่อของเธอซูเจี้ยนกัว จะพาเธอและแม่มาจับปลาจับเป็ดเล่นที่ริมคลองส่งน้ำ เสียงหัวเราะของทั้งครอบครัวยังคงก้องอยู่ในดงกกและบริเวณช่องระบายน้ำ เป็นความทรงจำที่อบอุ่นและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน เช้านี้ก่อนฟ้าสาง เธอก็อาศัยความทรงจำที่เลือนลางของเด็กสาวคนเดิม หาดงกกได้ไม่กี่พุ่ม เก็บไข่เป็ดป่ามาได้กว่า 40 ฟอง แล้วก็อาศัยจังหวะที่เป็ดป่าเผลอ จับเป็ดตัวใหญ่ได้3ตัว วุ่นวายอยู่เกือบทั้งเช้ากว่าจะกลับถึงบ้าน ร่างกายที่ยังไม่คุ้นเคยกับงานหนักทำให้เธอเหนื่อยล้า แต่ความมุ่งมั่นกลับเต็มเปี่ยม คุณย่าคะ เราเอาไข่เป็ดไปดองเค็มกันเถอะนะคะ รออีกไม่กี่วันไข่แดงเยิ้มๆ เราค่อยเอาไปขาย ตอนเช้าเราจัดการเป็ดก่อน บ่ายค่อยตุ๋น พอเลิกงานจากหน่วยงานหนูจะไปตั้งขายที่หน้าบ้านพักพนักงานเลยค่ะ ดวงตาของซูเสี่ยวหลีเป็นประกายวาววับ วางแผนไว้อย่างชัดเจนและเป็นขั้นเป็นตอน ราวกับนักธุรกิจมืออาชีพ สองย่าหลอนวุ่นอยู่ทั้งวัน ยกเว้นตอนกลางวันที่คุณย่าซูไปช่วยงานที่โรงอาหารตามปกติ เวลาที่เหลือทั้งหมดก็ทุ่มไปที่การตุ๋นเป็ดอย่างขมักเขม้น คุณย่าซูตั้งใจจะดองไข่เค็มก่อน แต่ไม่มีเหล้าและเกลือก็ไม่พอก็เลยต้องระงับความคิดนั้นไว้ก่อนอย่างเสียดาย ประมาณบ่าย4 โมงกว่า กลิ่นหอมเย้ายวนของเนื้อเป็ดตุ๋นก็โชยออกมาจากบ้านหลังเล็ก ลอยไปตามลมชวนให้ท้องร้อง ซูเสี่ยวหลีตักออกมา2ชาม ชามหนึ่งเก็บไว้ให้คุณย่ากินตอนเย็น ส่วนอีกชามเธอถือเข้ามาในหน่วยงานที่อยู่ด้านหน้า เดินไปถึงหน้าห้องทำงานของหลี่เจิ้งเด๋อผู้อำนวยการสำนักงานคลองโสเจิ้ง
ลุงหลี่อยู่ไหมคะ หนูเองค่ะ ซูเสี่ยวหลีค่ะ ซูเสี่ยวหลีเคาะประตูที่แง้มอยู่เบาๆ เสี่ยวหลี หนูมาได้ยังไง ใกล้เวลาเลิกงานแล้ว วันนี้หลี่จั้งเต๋อเพิ่งได้เงินเดือนมาหมาดๆ อารมณ์ดีเป็นพิเศษ กำลังกะว่าจะอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับนี้เสร็จก็จะกลับบ้านแล้ว พอเห็นซูเสี่ยวหลีมาหา ก็รู้สึกประหลาดใจไม่น้อย หลี่จั้งเต๋อกับซูเจี้ยนกัว พ่อของซูเสี่ยวหลี ถือเป็นเพื่อนร่วมงานในระบบเดียวกัน เพียงแต่คนหนึ่งเดินสายบริหาร ส่วนอีกคนเดินสายเทคนิค สมัยตอนทั้งสองคนก็เคยเป็นคู่หูกันอยู่ช่วงหนึ่ง ซูเจี้ยนกัวพาเจ้าหน้าที่จากสำนักงานชลประทานและคลองโสเจิ้งหลายคน ขุดลอกคลองโสเจิ้งตลอดทั้งคืนทั้งวัน แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่ทรุดโทรมของช่องระบายน้ำก่อนที่พายุฝนจะมา ถึงได้ทำให้คลองโสเจิ้งใช้งานได้จริง ตำแหน่งผู้อำนวยการของหลี่เจิ้งเต๋อถึงได้มีชื่อเสียงสมตำแหน่ง ไม่อย่างนั้นพูดตามตรง คลองโสเจิ้งก็แค่คลองเก่าที่ถูกร้างไว้ เป็นคูน้ำเน่าเสีย ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานก็เป็นตำแหน่งว่างที่แม้แต่ข้าราชการเก่าที่เกษียณก็ยังไม่อยากนั่ง หลังจากทำงานร่วมกัน หลี่เจิ้งเต๋อรู้สึกชื่นชมในความสามารถด้านเทคนิค และความมุ่งมั่นในการทำงานของซูเจี้ยนกัวอย่างแท้จริง และค่อนข้างดูแลครอบครัวของซูเสี่ยวหลีเป็นอย่างดี ไม่เพียงแต่จะจัดหางานช่วยทำครัวให้คุณย่าซูเท่านั้น หลังจากซูเจี้ยนกัวเสียชีวิต บ้านหลังเล็กยังคงให้พวกเขาอยู่อาศัยต่อไป ลุงหลี่คะ คุณย่าหนูตุ๋นเนื้อเป็ดมานิดหน่อย ให้หนูเอามาฝากค่ะ ลุงหลี่เอาไปให้ป้าจางชิมดูนะคะ ซูเสี่ยวหยีพูดด้วยใบหน้าที่เรียบร้อยน่ารัก แววตาใสซื่อบริสุทธิ์ เฮ้ย ยายหนูนี่ก็เกรงใจอะไรกัน ให้พวกหนูเก็บไว้กินเองเถอะนะหลี่เจิ้งเต๋อเอ่ยปากปฏิเสธตามมารยาท แต่สายตาของเขากลับจ้องมองชามเป็ดตุ๋นไม่วางตา เป็ดตัวนี้อ้วนมากเลยนะคะลุงหลี่ ชิมดูสิคะ ขาเป็ดสองข้างนี้ ตุ๋นจนเปื่อยนุ่มเชียวค่ะ ซูเสี่ยวหลี่ยื่นชามเข้าไปใกล้ขึ้น กลิ่นหอมฟุ้งของเป็ดตุ๋นโชยเข้าจมูก สมัยนั้นผู้คนมักจะขาดแคลนไขมัน กลิ่นหอมคอยกระตุ้นความหิวของหลี่เจิ้งเต๋อที่กำลังเริ่มรู้สึกหิวพอดี ท้องของเขาร้องครวญครางเบาๆ ภรรยาที่บ้านจะทำอาหารประเภทเนื้อให้ทางครอบครัวกินแค่สัปดาห์ละครั้งหรือสองครั้ง เนื้อที่ผัดออกมาก็ถูกตักใส่ชามของลูกชาย หลี่ฉุนจื้อจนหมด เขาเองก็ได้แต่มองตาละห้อย ตอนนี้เนื้อเป็ดตุ๋นในชามที่ถืออยู่ในมือ อุ่นกำลังดี กลิ่นหอมยั่วยวน น้ำมันเป็ดสีเหลืองทองลอยอยู่เหนือน้ำซุปสีขาวขุ่น ขาเป็ดใหญ่สองข้างเบียดกันแน่น ดูน่ากินอย่างที่สุด หลี่เจิ้งเต๋อไม่เกรงใจ อีกแล้ว งั้นก็ขอบใจมากนะ พูดไม่ทันขาดคำ ก็ยกชามขึ้นซดน้ำซุปเป็ดไปอึกใหญ่ เสียงซดดังลั่น สดชื่น เข้มข้น ต้องบอกว่าฝีมือการทำอาหารของคุณย่าซูนี่ดีจริงๆ เป็ดไม่มีกลิ่นสาบเลยสักนิด หลี่เจิ้งเต๋อซดไปอึกใหญ่ยังไม่พอใจ คีบเนื้อเป็ดชิ้นหนึ่งเข้าปาก เนื้อเป็ดนุ่มละมุนลิ้น เป็ดตุ๋นจนได้ที่ เนื้อเป็ดชุ่มฉ่ำละลายในปาก พอกัดเข้าไปหลี่เจิ้งเต๋อรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะลอยขึ้นสวรรค์ ความสุขจากการได้กินของอร่อยทำให้เขาลืมตัวไปชั่วขณะ เห็นซูเสี่ยวหลี่ยิ้ม เขาในฐานะผู้ใหญ่ก็รู้สึกเขินเล็กน้อย รีบวางชามลง ฝีมือทำอาหารของคุณย่านี่ดีจริง ๆ เลยนะ ลุงนี่ไม่ได้กินอาหารมันๆแบบนี้มานานแล้ว ป้าจางหนูไม่ค่อยซื้อเนื้อมาทำเลย ซูเสี่ยวหลีอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็พูดไม่ออก อ้าปากค้างไว้เล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ขัดจังหวะ เสี่ยวหลีเอ้ย ดูท่าทางหนูแล้ว น่าจะไม่ใช่แค่เอาเป็ดมาให้ลุงชามเดียวนะ หลี่เจิ้งเต๋อสมกับเป็นนักเลงเก่าในหน่วยงาน ประสบการณ์ทำให้เขารู้สึกว่า วันนี้ซูเสี่ยวหลีมีเรื่องในใจที่อยากจะปรึกษา ซูเสี่ยวหลีไม่พูดอ้อมค้อมกับเขาอีกต่อไป เขารู้ว่าคนอย่างหลี่เจิ้งเต๋อชอบความตรงไปตรงมา ลุงหลี่คะ หนูมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ยังไม่แน่ใจ อยากจะปรึกษาลุงหลี่ดูว่าพอจะทำได้ไหมคะ พูดมาเลย ลุงจะฟัง หลี่เจิ้งเต๋อให้กำลังใจเธอ พร้อมกับหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาพัดเบาๆ นี่มันก็ปิดเทอมฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะลุงหลี่ ลุงหลี่ก็รู้ใช่ไหมคะ ว่าพ่อหนูเป็นคนในเมือง เพราะสอบติดมหาวิทยาลัย ที่บ้านเกิดก็ไม่มีที่ดินของเขาแล้ว แต่โรงเรียนให้จ่ายข้าวคนละ 20 กิโลกรัมตอนเปิดเทอม โรงเรียนมัธยมในเมืองที่ซูเสี่ยวหลีเรียนอยู่ ตั้งอยู่ในเขตเมืองและชนบท มีเด็กชนบทจำนวนมากเรียนอยู่ที่นั่น ทุกปี โรงเรียนจะให้หยุด 4 ครั้ง คือ ปิดเทอมฤดูผลิ ปิดเทอมข้าวสาลี ปิดเทอมฤดูใบไม้ร่วง และปิดเทอมฤดูหนาว แต่ละช่วงหยุดไม่นาน แค่ 10 กว่าถึง 20 วัน ยกเว้นปิดเทอมฤดูหนาว ส่วนอีก 3 ช่วงที่เหลือ คือหยุดตามฤดูการทำนาโดยเฉพาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปิดเทอมข้าวสาลีและปิดเทอมฤดูใบไม้ร่วง ไม่ว่าจะเป็นครูหรือนักเรียน การหยุด2ช่วงนี้ไม่ง่ายเลยจริงๆ เพราะต้องกลับไปช่วยที่บ้านทำนา และนี่ก็คือเรื่องราวของซูเสี่ยวหลีในบทที่ 4 นะคะทุกคน ดูท่าคุณหมอซูเสี่ยวหลีจะมี plan การใหญ่แล้วค่ะ เธอจะใช้โอกาสนี้หาเงินแลกเรียนได้สำเร็จไหม แล้วลุงหลี่หลี่จั้งเต๋อจะช่วยอะไรเธอได้บ้าง โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หอนิยายเสียงจีนอันดับ1กันด้วยนะคะ